บอกมาชยา ที่เมืองกันปุระเป็นไงมั่งอ๋อเหรอ วันดิวาลีเป็นไงมั่งอะ เอาละดี ฝากอวยพรวันดิวาลีทุกคนในครอบครัวด้วยนะ เอาละบาย
ราชนา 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 วันนี้ตอนค่ำน่ากลัวจริงๆนะราชนามันน่ากลัวน่ากลัวจัง
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
เดี๋ยวนะให้ฉันกอดบอกรักเธอก่อนมานี่ เป็นไง ได้ยินเสียงโหยหวนในหัวใจฉันไหม ทุกอย่างเป็นเพราะมายันพี่ชายเธอเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงและเขาก็ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าชายนี่คือชีวิตความสุขความสุขความสุข ราชนาวันนี้ฉันมีความสุขมาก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 เลยและบรรยากาศดีๆแบบนี้จะนำความรักและความสุขมากมายมาสู่วิหารและราชนาจะกอดกันจนไม่อยากปล่อยเลยล่ะ
เอาล่ะพอแล้วเรารีบไปนอนกันเถอะที่เหลือค่อยฝันเอาต่อตกลงไหมฮะอย่าลืมว่าพรุ่งนี้เราต้องไปวิทยาลัยและเจ้าหญิงกุญจันจะต้องตื่น7
<laughs>
โมงเช้าตอนนี้เราสองคนไปนอนกันเถอะตกลงไหม
ค่ะคุณหนู แต่คืนนี้ฉันคงนอนไม่หลับแน่เลย
มายันจ๊ะ
อืม
มายันตื่นสิลูกลุกขึ้นแล้วเข้า
อืม เออแม่ ทำไมต้องเสียงดังตอนเช้าด้วยผมจะนอนทำไมแม่ต้องเปิดผ้าม่านแล้วปิดก่อนสิครับ
ไม่ลุกขึ้น
โอ้
ลุกขึ้นแล้วเข้า
โอ้แม่ก็
ตอนนี้แม่ตัดสินใจแล้วแทนที่จะเสียเวลาอยู่ที่บ้านลูกจะต้องไปช่วยงานลุงที่ร้านอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนี่จริงมะฮะอย่างน้อยจะได้ช่วยเขา
อืม
จะได้ไม่เสียเวลาไปเปล่าๆยังไงเล่าจริงไหมคิดดูสิลูก
อะไรกันนี่แม่มาล้อเล่นอะไรตอนเช้าเนี่ย
มายันแม่ไม่ได้ล้อเล่นนะ แม่พูดความจริงและลูกจะต้องพูดความจริงด้วย
สีมา
พี่คะ นี่อะไรเหรอคะ
เครื่องประดับของบรรพบุรุษฝั่งย่าของฉัน
โอ้ย สวยมากเลยค่ะพี่เอามาให้รัชนาเหรอคะ
สำหรับกุญจันจ้ะ <laughs>
สำหรับคุณจันงั้นเหรอคะ
จ้าไม่ดีเหรอ
ดีค่ะ
ฟังนะ ฉันคุยกับเขาแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทั้งสองคนที่จะอยู่บ้านเดียวกัน มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เพื่อนบ้านใกล้เคียงส่วนใหญ่รับรู้ดังนั้นเราควรจัดการแต่งงานให้เร็วที่สุด ว่าไหม
อืม
ดังนั้นมันคงจะดีกว่าถ้าเธอและประภูคุยกับอากาศเกี่ยวกับวันแต่งงาน อืม
เออ
<laughs> โอ้ตายจริง ฉันทิ้งถั่วไว้บนเตาทำอาหาร ฉันไปก่อนนะ
อืม เอา ตกนรกวันแต่งงานสิไม่ว่า
รีบบอกมาสิ เรื่องอะไรเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรเหรอ
ที่รัก บอกแบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิเอ้จริงสิ ทำไมเสียงเธอฟังดูแปลก
ต้องโทษนายนั่นแหละ นายบอกให้ฉันตะโกนว่าฉันรักนาย ฉันรักนายจำไม่ได้เหรอ
ๆอะไรนะ ฉันทำแบบนั้นจริงเหรอ จริงๆเหรอ
นี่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 อย่าบอกนะว่าจำไม่ได้อะ
คุณจันฉันจำไม่ได้จริงๆนะ
ไม่เอาหน้ามายัน ช่างเถอะ ยังไงมันก็ผ่านไปแล้ว แต่เมื่อวานนี้นายโคตรบ้าเลยอะ ช่างเถอะ จะสายแล้วจะไปเรียนก่อนนะ แล้วค่อยคุยกัน บาย